สวัสดีครับ มาเจอกับครู Apinan อีกแล้วนะครับสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ในสัปดาห์ที่ 5 นะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพื้นที่ทำงานออนไลน์ อะไรคือพื้นที่ทำงานออนไลน์ พื้นที่ทำงานออนไลน์ก็คือเป็นที่ที่เราสามารถที่จะทำงานไม่ว่าจะเป็นงานเกี่ยวกับเอกสาร งานเกี่ยวกับการส่งอีเมล งานเกี่ยวกับการส่งจดหมาย งานเกี่ยวกับการคำนวณ หรือแม้แต่การเกี่ยวกับการนำเสนอ โดยที่สามารถทำงานออนไลน์ได้ และที่สำคัญก็คือการทำงานออนไลน์เนี่ยมันมีความเป็นเขาเรียกว่าความเป็น real time real time นั่นก็หมายความว่าเวลาเราทำงานโดยปกติเนี่ยเราทำงานไปเราพิมพ์งานไปใช่ไหมครับพิมพ์พิมพ์พิมพ์สักพักเราก็จะต้องมีการบันทึก ถ้าไม่บันทึกเกิดไฟดับหรืออะไรก็ตามเนี่ยดับเกิดขึ้นระหว่างที่เราทำงานเนี่ยงานหรือว่าไฟล์ที่เราสร้างเนี่ยมันก็จะหายไป แต่การทำงานออนไลน์เนี่ยการทำงานบนออนไลน์หรือในคลาวด์เนี่ยมันจะทำให้สิ่งที่เราสร้างเนี่ย มันบันทึกโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปพิมพ์ ไม่ต้องไปกดบันทึกนะครับ นี่คือข้อดีของการทำงานแบบออนไลน์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือข้อดีของมันก็คือเราสามารถที่จะ แชร์ สามารถที่จะแชร์ สามารถที่จะทำให้เพื่อนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยในหนึ่งไฟล์หนึ่งเอกสาร สามารถที่จะทำงานได้หลายๆคน สามารถแชร์ได้หลายๆคน สมมติว่าเราทำรายงานใช่ไหมครับ ปกติถ้าสมมติว่าเราทำรายงาน เราแบ่งกลุ่มให้ทำรายงาน เสร็จทีนี้แต่ละคนก็จะกลับบ้านไปมีคอมเป็นของตัวเอง แล้วก็จะพิมพ์จะสร้างไฟล์ขึ้นมาหนึ่งไฟล์ แล้วก็พิมพ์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 แบ่งหัวข้อกันฉันทำบทที่ 1 เธอทำบทที่ 2 เธอทำบทที่ 3 คนที่ทำบทที่ 1 ก็จะพิมพ์พิมพ์พิมพ์ไปไฟล์บทที่ 1 คนที่ 2 ก็พิมพ์พิมพ์ไฟล์บทที่ 2 ทีนี้การมารวบรวมทำยังไง โดยการที่คนที่ 1 เนี่ยมาบันทึกลง Handy ใช่ไหมครับ แล้วก็หรือไม่ก็ส่งอีเมลให้กับคนที่ 2 เพื่อที่ทำการรวบรวมให้มันเป็นไฟล์เดียวกันเสร็จทีนี้มันจะทำให้เกิดการเสียเวลา เสียเวลาตรงไหน เสียเวลาตรงที่เราจะต้องเอาไฟล์ 2 ไฟล์เนี่ยมารวมกัน แล้วก็มาปรับให้มันอยู่ในรูปแบบเดียวกัน ซึ่งมันจะเสียเวลานะครับ เสร็จทีนี้แล้วก็มันเสี่ยงต่อการที่ Handy หรือว่า thumb drive ของเราเนี่ยมันติดไวรัส เพราะฉะนั้น การทำงานออนไลน์คือเป็นสิ่งที่มาตอบโจทย์แก้ปัญหาเรื่องนี้ เราสามารถที่จะเอา สร้างแค่ไฟล์เดียว แล้วก็แชร์ลิงก์ให้อีกคนหนึ่งสามารถที่จะเข้ามาแก้ไขในไฟล์นั้นๆได้นะครับหนึ่งไฟล์สามารถที่จะพิมพ์ได้หลายๆคนแบบนี้นะครับ คือพื้นที่ทำงานออนไลน์ที่เราจะพูดถึง ซึ่ง ถ้าพูดถึงพื้นที่ทำงานออนไลน์นะครับ Google Google ก็คือเป็นพื้นที่ทำงานออนไลน์ที่ยอดนิยมนะครับ ซึ่งนอกจาก Google แล้ว Microsoft เองก็มีเช่นเดียวกัน แต่ครูขอยกตัวอย่างของ Google ละกัน เพราะว่าครูเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในที่นี้ที่ฟังครูตอนนี้รู้จัก Google กันหมดนะครับ ซึ่ง Google เนี่ยก็จะมีบริการที่หลากหลายนะครับ และที่สำคัญ Google ก็คือเป็นยังไงครับ มันฟรีนั่นเองมันฟรี มันจะของไม่ฟรีก็มีนะครับใน Google แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะฟรี เราสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายกว่า โอเคนะครับ ทีนี้เรามารู้จัก Google กันนิดนึงนะครับ Google อันนี้คือเป็นบริษัท Google นะครับ Google เนี่ยเป็นบริษัทของสหรัฐอเมริกานะครับ มีรายได้หลักรายได้ของ Google มาจากไหน รายได้ของ Google เนี่ยมาจากการโฆษณาออนไลน์ที่แปะไว้บน Search Engine Search Engine คืออะไรเอ่ย Search Engine ก็คือเว็บไซต์เอาไว้สำหรับค้นหาข้อมูลนั่นเอง เราจะเรียกว่า Search Engine นะครับ แล้วก็การบริการด้านอีเมล การบริการด้านแผนที่ Google Map นะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์จัดการด้านงานสำนักงานหรือว่าวิดีโอออนไลน์ต่างๆ พูดได้ว่า Google เนี่ยครอบคลุมทุกอย่างเลยนะครับ ที่จำเป็นกับชีวิตเราในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่ง Google สำนักงานใหญ่ของ Google เราจะรู้จักกันในนามของ Googleplex นะครับGoogleplex ซึ่งตั้งอยู่ที่เมือง Mountain View นะครับ รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา โดยมีพนักงานนะครับอยู่ 16,850 คน ซึ่งตอนนี้ถ้าเปรียบเทียบกับโรงเรียนเรานะครับ โรงเรียนเราตอนนี้มีนักเรียนอยู่ 1,026 คน ของใครใหญ่กว่าครับ รู้นะครับว่าของใครใหญ่กว่า อันนี้ Google จะให้บริการทั่วโลกนะครับ แล้วก็ Google เนี่ยมันก็จะมีสาขาอยู่ในแต่ละประเทศเนี่ยเกือบทุกประเทศก็จะมีสาขาในไทยเองนะครับ ก็มีบริษัท Google อยู่ด้วยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ Google นะครับ ก่อตั้งขึ้นโดย 2 คนนะครับ เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ชื่อว่า เลลี่เพจ แล้วก็เซอร์เกย์บริน โดยที่ Google ได้จดทะเบียนครั้งแรกเป็นบริษัทเนี่ยในวันที่ 4 กันยา พ.ศ. 2541 จัดกันที่ตรงไหนรู้ไหมครับ ในโรงจอดรถ แล้วก็ยังไม่พอนะครับ โรงจอดรถนั้นเป็นของเพื่อนอีกต่างหากนะครับ ที่เมืองเมนโลพาร์ค รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา แล้วก็หลังจากนั้น Google ก็มีการขยายตัวจากที่เป็นบริษัทเล็กๆ ก็ขยายตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากการที่พัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ พัฒนาซอฟต์แวร์แล้วก็ซื้อกิจการอื่นๆ มาควบรวมเป็นของตัวเอง หนึ่งในบริษัทที่สำคัญที่ Google ซื้อคือ YouTube นะครับ แต่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ย YouTube ไม่ได้เป็นของ Google นะครับ แล้วก็ภายหลัง Google ได้ซื้อ YouTube มาเป็นของตัวเองนะครับ ต่อไป Google นะครับได้รับการจัดอันดับจากนิตยสาร Fortune ว่าเป็นบริษัทที่น่าทำงานมากที่สุดในสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็มีคติพูดประจำบริษัทว่า don't be evil นั่นก็คือจะไม่เป็นอะไรนะ จะไม่เป็นปีศาจโอเคครับ นี่คือบริการต่างๆ ส่วนหนึ่งของ Google นะครับ เป็นบริการต่างๆ ส่วนหนึ่งของ Google เท่านั้นนะครับ ซึ่งในชั้นม.6 เดี๋ยวเราก็จะได้เรียนกันนะครับ ที่แน่ๆ อันนี้เราจะได้เรียนกันนะครับ จะรู้จักกันจะได้รู้จักกันนะครับ อันนี้คือปฏิทินจะได้รู้จักกันแน่นอนครับ แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ครูว่าแค่นี้แหละ 6 แอปพลิเคชันนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับชั้นม.6 โอเคครับผม ทีนี้แบบฝึกหัดในสัปดาห์นี้ ครูจะไม่ทำแบบฝึกหัดให้นักเรียนส่งใน Google Form แต่จะให้นักเรียนสร้างบัญชีอีเมลของ Google นะครับ จะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ส่งมาที่อีเมล apinan.t@rkschool.ac.th โดยที่เนื้อหาที่อยู่ในอีเมลที่นักเรียนจะส่งครูก็คือ เป็นชื่อนามสกุลเลขที่แล้วก็ชั้นแค่นี้ครับ ทีนี้ให้นักเรียนทวนกันอีกทีหนึ่งให้นักเรียนสร้างบัญชีอีเมลของ Google นะครับ หรือใครที่มีอีเมลที่เป็นของ Google อยู่แล้วนะครับ นักเรียนสามารถเขียนอีเมลนะครับที่เขียนอีเมลที่มีเนื้อหาเป็นชื่อนามสกุล แล้วก็เลขที่แล้วก็ชั้นของตัวเอง ส่งมาที่ตรงนี้ครับ apinan.t@rkschool.ac.th นะครับ หลังจากที่นักเรียนสมัครบัญชีของอีเมลของ Google นักเรียนก็จะได้นะครับ รูปร่างของอีเมล address จะเป็นชื่อนะครับ แล้วก็ตามด้วย at นะครับ แล้วก็ gmail .com นะครับ อันนี้คือบัญชี Gmail นะครับ นักเรียนจะได้ตัวนี้ออกมา แล้วก็อย่าลืมนะครับ พอได้อีเมลเสร็จแล้ว อย่าลืมรหัสผ่านของตัวเองเด็ดขาด การตั้งรหัสผ่านครูบอกแล้วว่าจะต้องเป็นแบบไหนนะครับ เราได้เรียนไปแล้ว จะประกอบไปด้วยอย่างน้อย 8 ตัว ตัวพิมพ์เล็ก ตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ ตัวพิมพ์เล็ก ตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวเลข แล้วก็ตัวสัญลักษณ์พิเศษนะครับ ซึ่ง user นะครับ ตัวนี้ แล้วแต่นักเรียนจะสร้างแต่รหัสผ่านขอให้เป็น 8 ตัวนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบนะครับ การ สอนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ